อยากจะถามพี่ว่าพี่มีวิธี ง้อแฟนยังไงหรือเปล่าครับเวลาแฟนงอนเนี่ยควรทำยังไงดีครับ
เวลา แฟนงอนพี่ควรทำยังไงดี จริง ๆ แล้วพี่ดูเหตุผลนะ พี่จะเป็นคนไม่ไม่ง้อสุ่มสี่สุ่มห้าถ้าสมมุติว่าแฟนพี่งอนในเรื่องที่พี่มองว่าเขาผิดปกติพี่ก็จะไม่ง้อไม่ใช่สไตล์พี่ พี่ไม่ใช่ผู้ชายที่แบบมานั่งง้อคนในทุก กรณีเพื่อให้เขารู้สึกดีไม่ใช่ พี่จะเน้นเป็นการพูดคุยมากกว่า ให้เขาเข้าใจถึงเหตุผล ยกตัวอย่างเคสเลยแล้วกันเรื่องของจริง ๆ อย่างเวลาที่พี่ง้อแฟนก็คือยกตัวอย่างเวลาที่พี่ทะเลาะมีปากมีเสียงกันนึกออกมาเวลาที่พี่ขึ้นเสียงเพราะพี่เป็นคนอารมณ์ร้ายนะเวลาที่พี่โมโหพี่ดุมาก พี่ก็จะใช้คำหยาบๆคายๆแต่พี่ไม่ไม่ลงมือกับผู้หญิงนะไม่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 แต่พี่อาจจะพูดอะไรที่มันรุนแรงกระแทกจิตเวลามันผ่านไปอ่ะสักแบบหลายชั่วโมง แล้วเราก็มานั่งทบทวนว่าเอ้ยสิ่งที่เราผิดคือเราแบบเรา aggressive เราดุไปอย่างเงี้ย พี่ก็จะเข้าไปหาแฟนพี่โดยการที่ไม่ใช่ง้อแต่เป็นการพูดคุยแบบเบาๆมากกว่าว่าเออจะไม่คุยเยอะอาจจะแบบว่าโอเคนะที่รักเออนี่ขอโทษนะนี่ขอโทษนะที่เอ่อที่เมื่อกี้อารมณ์ร้ายที่อะไรก็แล้วแต่ที่ที่ทำให้ตัวเองดูแบบเสียใจอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะพูดความรู้สึกจริงๆเพราะว่าเนื่องจากว่าคนเราเนี่ยที่เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าสมมุติว่าเขาไม่สบายใจอะไรแล้วเราพูดถึงเหตุผลที่แบบทำให้เขาเสียใจเนี่ยเขารู้ว่าเราเสียใจจริง พี่จะเป็นคนไม่สักแต่เอ้ยขอโทษนะอ่าหายหายพี่พี่ไม่ใช่เด็กไง ดังนั้นเวลาที่ที่พี่ทำอะไรเนี่ยแม่งต้องมาจากใจคำพูดที่พี่ขอโทษไปหรืออะไรเนี่ยแม่งต้องพี่ต้องพูดด้วยเหตุผลด้วยว่าเอ้ยเมื่อกี้ขอโทษที่ทำอย่างนี้อย่างนี้นะผู้ชายง้อผู้หญิงหรือผู้หญิงง้อผู้ชายมันจะเป็นความเป็นแบบ เป็นเด็กอะนึกออกปะมันเป็นเด็กมันเป็นเด็กนิดนึงแต่พี่เป็นผู้ใหญ่ พี่ไม่ง้อแต่พี่จะคุยด้วยเหตุผลแล้วถ้าพี่ขอโทษพี่ขอโทษด้วยความจริงใจอันนั้นคือสไตล์พี่ แล้วถ้าสมมุติว่าพี่ขอโทษกับคนที่พี่ทำผิดด้วยแล้วปุ๊บเนี่ยเขายังไม่หาย พี่ก็มองว่าเอ้ยก็ก็แค่นี้ก็ถือว่าเราพูดไปแล้วเพราะว่าลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงหรือว่าคนที่โตแล้วเนี่ยเวลาขอโทษเนี่ยมันต้องมีน้ำหนัก มันต้องจริงใจ ไม่ใช่พูดขอโทษแบบลอยๆไม่ใช่หรือจะไปทำแบบแอะอย่างเงี้ยแล้วแบบหายไม่ไม่ทำดังนั้นทุกครั้งที่ขอโทษต้องต้องต้องพูดด้วยความจริงใจแต่จะไม่ไม่ง้อสุ่มสี่สุ่มห้าพี่นิคกี้พิ้มไม่ง้อแต่จะเป็นการพูดมากกว่า นะ และส่วนใหญ่ก็จะ เขาก็จะต้องหายโกรธเพราะเขารู้แล้วว่าเอ้ยเราเราจริงใจ เราซีเรียส ครับ